ไหนตัวไหนกัดจี้
แพลตฟอร์มอัปเกรด
ตอนนี้ทำ migrate MDP ไป eSID แล้วก็มีโปรเจกต์
จี้จะกัดมันคืนไหม
platform upgrade คู่กันไปด้วย
เดี๋ยวมัน MVP เหรอ
MDP
M MDP
กัดมันคืนไหมมันกัดยังไง
ไป eSID
MDP ไป ESID
เออ
มันกัดจี้ยังไงกัด ดูสิ
มันก็มี platform upgrade
ก็จะ ก็
อ๋อ
ก็ก็ก็มันจะกัด
อ่าแล้วแล้วจี้จี้จะกัดมันคืนไหม
คือคือทั้งสองงาน
อืม
ลองสิ
มันทำขนานกันไปตอนเนี้ย
ลองสิ ลองสิ กัดมันคืนไหม
มันมันจะ
ทำแยกกันไปอะเป็นสองงานต่อกัน
อ่ะ กัดมันคืนเลย
กลัวมันจะงับ
ก็มันจะงับ ก็งับมันคืนสิ งับมันก่อนเลย
ปรึกษาพี่แกหน่อยเขาเรียกอะไรอะ defend กลับมาเหรอ
อะไรที่เป็นกลับมา
อร่อยไหม
คือพี่คือพี่ต้นบอกว่าถ้าจะให้ทำทั้งสองด้านพี่ก็ไม่ไหว